ผักเฮียดที่เก็บมาใหม่ๆแบบนี้นะคะ สามารถที่จะนำมารับประทานสดๆได้ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะนำไปจิ้มน้ำพริกนะคะ หรือว่าจะนำยอดสดแบบนี้ไปทำแกงก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ชาวบ้านจะนิยมนำผักเฮียดนั้นไปนึ่งให้สุกค่ะ ผักเฮียดที่นึ่งสุกนะคะ สามารถที่จะเก็บเอาไว้กินได้อีกหลายวันเลยละค่ะ นอกจากนี้นะคะ การนึ่งผักเฮียดให้สุกก่อนที่จะนำไปปรุงอาหารต่อนั้น จะเป็นการช่วยลดความฝาดของผักเฮียดลงได้อีกค่ะ ผักเฮียดที่นึ่งจนสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาทำอาหารกัน ซึ่งอาหารที่จะทำในวันนี้ก็คือยำผักเฮียดค่ะ
เราเริ่มจากอะไรจ๊ะแม่
เริ่มจากไอ้คั่วเครื่องปรุงก่อนค่ะ
คั่ วอะไรบ้างที่เราต้องคั่ว
คั่ว มีคั่วกระเทียม
พริกด้วยไหมคะหรือคั่วเราคั่วทีละอย่างไหมแม่อ๋อโอเค
พริกด้วยค่ะเราคั่วทีละอย่างอะค่ะ
แล้วข่าเราต้องคั่วไหมจ๊ะแม่
ค่ะไม่ต้องคั่วค่ะ
ข่าไม่ต้องคั่วเนาะ
ใช้ข่าสดค่ะ
จ้ะ แค่เก็บลูกแค่นี้เดียวเก็บเอาไว้ได้ ไว้ก่อนเนาะ
เอาคั่วพริกต่อเลยค่ะ
แค่ไหนดีแค่นี้ไหมคะไปแล้วนะ
ได้
ต่อไปก็คั่วหอมแดง อันนี้ก็คือเป็นหอมแดงที่ เราจะคั่วเอาไว้สำหรับตำเป็นพริกแกงนะคะแต่ว่ามีหอมแดงที่แม่ซอยเอาไว้อันนั้นจะใช้เป็นหอมสดใส่ในยำด้วย
ค่ะ
เครื่องต่างๆนะคะ อย่างกระเทียมพริกแห้งหอมแดงและกะปิที่เรานำมาคั่วและนาบกับกระทะจนหอมสุกแล้วนะคะ รวมไปถึงข่าที่เราหั่นเป็นชิ้นๆเตรียมเอาไว้ เราจะนำมาโขลกรวมกันให้ละเอียดค่ะ ส่วนผักเฮียดที่นึ่งสุกเราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ
ตัวพริกแกงที่จะใส่ในยำตอนนี้เสร็จแล้วนะคะแล้วก็แม่หั่นผักเฮียดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะผัดและ
ค่ะ
ทีนี้เราจะผัด หมูกับพริกแกงก่อนใช่ไหมแม่หนูใส่น้ำมันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันนิด
แค่ไหนแม่บอกนะจ๊ะ
อ่าพอแล้วค่ะ
พอนิดเดียวน้ำมัน
ค่ะน้ำมันนิดเดียวค่ะ
แค่พอแบบขลุกขลิก
แล้วก็เอาหมูลงผัดเลย
ไม่มัด กลิ่นหอมความอร่อย
เนื้อหมูที่ผัดพริกแกงจนสุกแล้วก็ส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะนำมาทำยำค่ะ เราจะเริ่มจากการนำผักเฮียดนั้นมาคลุกกับเครื่องแกงซะก่อนค่ะ
ตัวผักเฮียดเขามีรสชาติไหมแม่
มันจะเปรี้ยว
อ๋อมันจะออกเปรี้ยวๆอยู่แล้ว
เปรี้ยวนิดเอาเปรี้ยวนิดๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเราถึงไม่ต้องการไปมะนาวมาเปรี้ยวอื่นเราอยากได้เปรี้ยวจากผักเฮียดนี่แหละ
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นยอดที่เป็นแหลมๆแบบนี้นะจะเปรี้ยวกว่าที่บานๆ
อ๋อถ้ายิ่งบานเขาก็จะยิ่งลดความเปรี้ยวน้อยลงใช่ไหมคะ
พอลดความเปรี้ยวน้อยลง
จากนั้นนะคะเราจะตามด้วยหอมแดงซอยและต้นหอมผักชีค่ะ
แต่เราไม่ต้องแบบ เสร็จแล้วค่ะยำผักเฮียดของเราแม่
เอาผักต้นหอมผักชีใส่หน่อย
ได้เลยโรยต้นหอมผักชีหน่อย
อาหารอีกหนึ่งอย่างที่เราจะทำกันก็คือแกงสะแลนะคะสะแลที่เก็บมาทั้งก้านแบบนี้เราสามารถที่จะรูดทีเดียวก็ได้ค่ะแต่แม่แก้วบอกว่าถ้ารูดทีเดียวทั้งก้านเนี่ยจะมีส่วนของปมแข็งๆระหว่างกิ่งกับช่อดอกอยู่เวลากินมันก็จะแข็งๆอยู่ในปากอาจจะไม่อร่อยนะคะแม่แก้วบอกว่าถ้าจะกินให้อร่อยก็คือเราจะใช้วิธีตัดทีละช่อแบบนี้กินง่ายด้วยนะคะเวลากินเองก็จะไม่เจอปมแข็งๆของก้านด้วยค่ะ
ปกติแม่แก้วเคยกินอันนี้ไหม
ปลาย่างเนาะ อร่อย
อันตัวเนี้ย
เคย
สะแลอันเนี้ย
แต่มันไม่อร่อยเท่าไอ้ลูกกลมๆเนี่ยเวลาเราแกงแล้วมันจะยืดๆเหมือนกับไอ้ลูกกระเจี๊ยบอะ
ต่างกันไหม อ๋อมันมีเมือก
ถ้าเราแกงนานนะมันมีเมือก
อ๋อและอันนี้ไม่มีเหรอคะลูกกลมอ๋อ
แล้วไม่มี
ในส่วนของเครื่องพริกแกงสะแลนะคะจะมีตะไคร้ข่ากระเทียมพริกแห้งหอมแดงแล้วก็กะปิเราจะนำเครื่องต่างๆนั้นมาโขลกรวมกันให้ละเอียดค่ะส่วนสะแลที่ตัดเอาไว้แล้วจะล้างน้ำประมาณ 2-3 น้ำเพื่อล้างยางออกค่ะ
แกงสะแลของเราวันนี้จะใส่เป็นปลาย่างค่ะเราใช้เป็นปลาช่อนเนาะแม่ใช้เป็นปลาช่อน
ค่ะ
มีเครื่องเพิ่มขึ้นมาคือมะเขือเทศแล้วก็กุ้งแห้งนะคะน้ำมะขามเปียกแล้วก็มีเกลือด้วยน้ำเดือดแล้วนะจ๊ะตอนนี้ ใส่อะไรก่อนดีจ๊ะพริกแกงเลยไหมแม่อ๋อใส่ปลาก่อนเลย
ใส่ปลาค่ะใส่ปลาค่ะใส่ปลา
เขาแกงใส่อะไร ได้บ้างคะแม่ที่มันเข้ากัน
กระดูกหมูอ่อน
กระดูกหมู
ไข่ย่างแล้วกุ้งแห้ง
ใส่ไปแล้วนะคะปลาจะต้มก่อนเพราะว่าแม่บอกอยากให้มันนิ่มๆหน่อย กุ้งแห้งใส่ได้เลยไหมคะ
กุ้งแห้งใส่ได้เลยค่ะใส่ได้หมดเลย
หมดเลยไหมแม่ กุ้งแห้งก็ลงไป
อ่า
ต้มนะคะ
ต้มให้
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่พริกแกงลงไปค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยสะแลค่ะ วันนี้เราจะใส่สะแลทั้ง2อย่างเลยนะคะ ทั้งแบบกลมแล้วก็แบบยาว โดยจะใส่แบบกลมลงไปก่อนเพราะว่าจะสุกยากกว่าค่ะ
แล้วสะแลมันดูไงว่ามันสุกอะคะคือสีมันดูไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะแม่
อ่า สีมันไม่เปลี่ยนอ่ะ
ใช่มันยังเคี้ยวเหมือนเดิมเลย
อืม อืม
คือเราจะดูไม่ได้นะต้องชิมเอาเนาะ
ต้อง อืมได้ละ
โอเคสะแลเม็ดกลมสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่อันนี้บ้าง
ค่ะ
อันนี้ใส่ไม่ต้องเยอะใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเยอะก็ได้
แค่นี้พอเนาะ
หลังจากที่ใส่สะแลทั้ง2ชนิดแล้วเราจะใส่มะเขือส้มลงไปค่ะ มะเขือส้มเองก็ให้รสชาติออกเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเราจะลองชิมรสชาติอีกครั้งก่อนที่จะเติมมะขามเปียกค่ะ
ขามเปียกนะคะ นอกจากแกงสะแลปลาย่างนะคะแล้วก็ยำผักเฮียดแล้ว
ยาผักเฮียด
มีน้ำพริกด้วยแม่บอกอันนี้เป็นน้ำพริกแบบบ้านเราเลย
น้ำพริกแบบบ้านเราไปเรียกน้ำพริกสอก
ชื่อว่า ซอกลุยเลยจ้ะนี่
อ่า
ล้างมือเรียบร้อย แกงสะแลเนี่ยมันหอม ไอเนี่ยชัดเลยกุ้งแห้ง
ค่ะ
แล้วก็รสชาติน้ำแกงนะคะมันจะเป็นเหมือนต้มโคล้งที่ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวแต่ว่ามันจะออกหอมๆแล้วก็เค็มๆแต่ว่าคือนัวมากโดยรวมคือนัวมากเพราะว่ามันมีแบบเนื้อปลามีอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็สะแลค่ะมันมีความมันๆ
มันไม่ขม
ไม่ขมไม่มีรสซ่ารสอะไรอย่างนี้เลยค่ะมันจะออกมันๆเนาะแต่ไอตัวอันที่เป็นที่แม่บอกว่ามันจะลื่นๆนิดนึงอะไรเงี้ยนิดนึงมีความนิดนึงแต่ไม่ได้เหมือนกระเจี๊ยบขนาดนั้นนะคะเพราะว่าอาจด้วยความที่เราไม่ได้ต้มนานมากเนาะ
อะไร ค่ะ มีนิดหนึ่งมีนิดหนึ่ง ค่ะ
อร่อยดีค่ะคือแบบเป็นแกงที่กินเพลินอะไม่เผ็ดมากด้วยอะไรเงี้ยหนูว่ากินเปล่าๆก็ได้แต่กินกับข้าวเหนียวนี่คือเข้ากันมาก
ค่ะ ยาผักเฮียด
แล้วก็ยำผักเฮียดยำผักเฮียดเนี่ยตัวผักเฮียดเองเอาจริงก็ไม่เปรี้ยวมากนะ
ก็ไม่เปรี้ยวมาก
ออกมันแล้วก็พอกินไปกับไอหมูที่เราเอามารวนกับพริกแกงนะดีมากเพราะว่าหมูมันแบบมันมีความเผ็ดเนาะมันเผ็ดเผ็ดหอมหอมสมุนไพรอะค่ะแล้วก็พอเรากินกับตัวหอมแดงที่แม่ซอยเป็นแบบสดลงไปด้วยอะมันได้รสชาติของหอมแดงที่มันมาทำให้แบบอร่อยขึ้นไปอีกก็คือมันจะออกซ่าๆแล้วก็มีหวานๆจากหอมแดงด้วยอร่อยมาก
อืม ค่ะมันเผ็ดค่ะ
กินกับต้นหอมนี่ยิ่งดีเลย ส่วนน้ำพริกซอกเนี่ยอารมณ์เหมือนน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยหอมมากแล้วก็
ค่ะ ใส่กุ้งแห้ง
มันไม่ได้เหมือนน้ำพริกมะเขือเทศที่แบบน้ำจะเยอะๆมันจะเนื้อแห้งๆหน่อยอร่อยค่ะน้ำพริกสอกก็อร่อยมากคือทุกอย่างนี่คือเหมาะมากกินกับข้าวเหนียวนี่คือลำเลยก็วันนี้นะคะเรียกว่าได้รู้จักพืชหลายๆอย่างที่ ทั้งผักเฮือดทั้งสะแลเนาะที่เอามาทำอาหารซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นของที่นี่เนาะจริงๆหลายๆที่ก็อาจจะมีการนำไปทำเมนูแตกต่างกันไปนะคะขอบคุณแม่แก้วด้วยที่มาทำอาหารอร่อยๆให้ได้ชิมวันนี้นะคะขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณนะคะแฟนรายการของเรานะคะที่แนะนำให้ตามอำเภอจานของเราเนี่ยมาชิมอาหารท้องถิ่นอร่อยๆที่แม่สอดวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยรวมไปถึงขอบคุณน้าน้อยด้วยนะคะที่พาไปเก็บสะแลกันคันขยเยอเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะและสำหรับผู้ชมนะคะที่อยากจะแนะนำติชมรายการนะคะสามารถแนะนำเข้ามาได้ผ่านทาง Facebook ของตามอำเภอจานนะคะหรือว่าอยากให้โนไปชิมอาหารนี่ฝีมือแม่ตัวเองอร่อยๆแบบนี้นะคะแบบแม่แก้วนี่แหละเนาะแนะนำเข้ามาได้นะคะผ่านทาง Facebook ของตามอำเภอจานนะคะแล้วก็ชมรายการย้อนหลังของเราทุกๆตอนได้นะคะแบบเต็มๆตอนเลยได้ทาง YouTube ด้วยนะคะวันนี้ตามอำเภอจานของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่นะคะทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงทาง AMARIN TV HD ช่อง 34 วันนี้โนกับแม่แก้วลาไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อร่อยมากแม่
ยางมันเยอะ
มันดูเหี่ยวง่ายเนาะ อย่างนี้เขาขายกันไหมคะเนี่ย
ขายดิเขาไปนึ่งไงนึ่งแล้วก็ทำเป็น
อ๋อ คือเวลาขายจะขายแบบนึ่งแล้ว
ใส่ นึ่งแล้วใส่ถุงพลาสติกขาย
หนูก็ว่ามันดูเหี่ยวเร็วมากเลยนี่ขนาดเราตัดแป๊บเดียวเองอะ
ไม่คนเหี่ยวเหี่ยวตัดมันก็เหี่ยวไวหน่อย
ให้หนูตัดก็คงเหี่ยวแบบนี้แหละ
<laughs> ยิ่งกว่ามั้ง
นี่ อ้าวเอ๊ะมาด้วยกันปะเนี่ย
ถือว่าเป็นคำชมดิ
จ้า
Amarin TV.
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ